สวัสดีครับพี่พีนะครับ
ผมผมบิวกิ้น พุฒิพงศ์นะครับผม
ผมสกายวงศ์รวีนะครับ
ผมแบงค์นะครับผม
ผมกัปตัน ชลธรนะครับ
ช่วงนี้จากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็อยากให้ทุกคนอยู่บ้านกันนะครับ เป็นการลดการแพร่เชื้อนะครับผม
ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองกันด้วยนะครับ
สำหรับโครงการสุดสัปดาห์คนหล่อขอทำดีปีนี้นะครับ มีกิจกรรมเล็กๆ ที่จะไปสมทบทุนด้านการแพทย์นะครับ นั่นก็คือการร่วมประมูลเสื้อ
ก็เลยอยากจะชวนทุกคนนะครับมาร่วมประมูลเสื้อกันนะครับ
หลายๆคนจากนาดาวเนี่ยรวมกันห้าคนเนี่ยก็จะวาดรูปนะครับผมลงบนเสื้อเนี่ยแบบเนี้ยนะครับก็จะมีทั้งหมดห้าตัวนะ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวาดรูปกันดีกว่าครับ
อยากวาดรูปหัวใจแล้วกันจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ๆหมอพี่ๆพยาบาลทุกๆคนนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่แบบช่วยเหลือทั้งหมดนะครับ อันนี้พี่ก็จะวาดเป็นหัวใจ
ผมอาจจะพูดพูดไปด้วยหยุดหยุดไปด้วยเพราะว่ากำลัง ใช้ วิญญาณของวินเซนต์แวนโกะ
รูปที่ผมเลือกจะวาดก็คือรูปแบตเตอรี่ครับ หรือว่า power bank นั่นเอง
ฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
นี่นะครับก็เป็นเสื้อที่พวกเราห้าคนจะวาดนะครับ อันนี้พี่วาดเป็นคนแรกเลย
ก็อันนี้นะก็จะเป็นเป็นลายของผมที่เหมือนผมผมวาดไว้ อันนี้ก็จะเป็นหน้ายิ้มที่เหมือนกับว่าให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ
นี่ครับ ฝากเสื้อตัวนี้ด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมนะครับไปสามารถไปประมูล
ใครที่อยากจะติดตามรายละเอียดของสุดสัปดาห์เนี่ยก็สามารถติดตามได้ด้านล่างนี้เลยครับผม